โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ มาพบพ่อกับน้องราตรีพี่น้องพบพ่อยามแลงๆเนาะพี่น้องเอ้ยช่วงแลงๆหน่อยหนึ่งตอนนี้กะ สิพากันแอ้มกระตูบพี่น้องเอ้ยเนาะพอได้บังลม <laughs> เพราะว่ามานอนแต่เก่ากะแบบอากาศยังบ่ทันลมปานใดพี่น้องพอดีนอนได้เนาะเว้าแล้วกะเพราะว่าเฮาก็หากะเฮ็ดตูบแล้วแล้วก็ ไปเฮ็ดเวียกอย่างอื่นแน่ก็เลยยังบ่ทันได้พากันหาแนวมาแอ้ม พอดีพากันซื้อผ้ากระจาดพี่น้องทั้งอ้ายพามีเพิ่นซื้อมา ผ้ากระจาดมาแอ้มตอนแรกว่าสิพากันซื้ออันผ้ายางอะไรพี่น้องย่านขาดเนาะลมแฮงก็เลยว่าใส่อันนี้ซะจะกุ้มได้ด้นเนาะ ตอนนี้ก็กำลังสิพากันแอ้มกับไอ้เก่งสองคนทางอ้ายพามีเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกเนาะพี่น้องเพิ่นไปเฮ็ดเวียกทางเฮือนแม่ตุคำกับป้าแหลม พอดีเฮาก็มาเฮ็ดสองคนเนาะแบ่งเวียกกัน <laughs> พอได้อุ่นพี่น้องเพราะว่ามันก็แต่เก่าบ่ได้ลมปานใดพอดีอยู่หั้นนะเมื่อคืนนี่แฮงๆพี่น้องลมแฮงเนาะไผก็ว่าแฮง แบบหนาวแฮงพี่น้อง <laughs> ตอนนี้ก็ทางไอ้เก่งเพิ่นตอกอัน ไม้ใส่แล้วเนาะเพิ่นเอิ้นอิหยังเกาะ ตอกอิหยังเกาะ
เออไม่เส้น
ตอกไม้เส้นใส่เนาะอันน่ะตัน มันจังมีบ่อนเฮาใส่ผ้าหั้นแหละเนาะจังแอ้มได้หั้นแหละพี่น้อง เดี๋ยวสิพากันย่อบ่เด้ไม้กระจาดกะ พากันตอกใส่พี่น้องขนเครื่องอิหยังออกเรียบร้อยแล้วเนาะเพราะว่าเอาขนเครื่องออกก่อนมันจะแอ้มสบายตอนแรกก็เครื่องของอิหยังแหละอยู่หั่นเนาะ สิพากันแอ้มก่อนพี่น้องค่ำมาบัดแฮงเริ่มลมเนาะ โคตรพี่น้องลมแฮงๆ ไปให้เก่งเพิ่นกระแทกก่อนพี่น้องเอ้ยแทกหยัง
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
<laughs> พากันอันนะ แอ้มเพิ่นก็แทกก่อนเนาะ เออลมมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ไปบาดนี้ ไปหามพากระจาดซอยกันก่อนสิมาตั้งกล้องไว้เนาะ ใส่เสื้อแผ่นเนาะ ลมแห้งหลายพี่น้อง
บ่ได้บ่สู้ลมนะ สู้ลมนะ
แม่น
อ่ะไปก่อน
เรื่องขึ้นแล้วนี่บ่
ไปก่อนเลย
เพิ่นคือสิเฮ็ดโดนแล้วเนาะเดือนเก้า
มันเป็นไม้เนื้ออ่อนนะ
นี่เป็นที่มอด
เอาก่อนจะมอด ไม้มันอ่อนเหรอมันเห็น
เพิ่นว่าเฮ็ดโดนเลยพี่น้องเพิ่นก็ปะไว้เพื่อคนที่หาซื้อ
เอาบนรถ
เจ้ามาได้ต้องยอมแฮ
ถ้ามันก็
เนาะ เอาขึ้นเลย ลมมาอีกแล้ว
ตอกคือกันนะ ตอกบ่ได้ ตอกลอง ต่ำ
ลมมันพัดไปนำเลยนะ ลมแฮง
เออ ไป ไป ได้ ลองสู้อีกดู ได้
ได้บ่
ต่ำโพดกับผมอะ เทิงบ่ไม้นะ ตอกก็ได้ซะ
ได้แผ่นหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย ลมแฮงแฮง <laughs> พากันจับเนาะ พอได้บังลมแน่ มันก็จั่งสิทนกว่าผ้ายางหั้นนะพี่น้อง ถ้าว่าเฮาใส่ผ้ายางนี่ขาดไวไว ขาดไวแฮงเนาะ เพราะว่ามันพัดไปหั้นนะ ก็เลยว่าใส่ผ้ากระแตะ ผ้ากระจาดนี่แหละ รวมเบิดได้จักแผ่น สี่บ่หรือห้า ขังลมขังอันนั้นไว้ ได้แผ่นหนึ่งแล้ว จับได้บ่ เออ ตอกไว้ก่อนเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 3 โมงเลยพี่น้อง มันก็เริ่มแบบค่ำมานี่แฮงลมแฮงแฮงเนาะ บ่มีแดดเบิดมื้อเลยมื้อนี้ เบิ่งแต่ท้องฟ้ากะ กระสอบอิหยังปลิวไปเบิดพี่น้อง ทั้งขี้เหงื่อทั้งดินฟืนนั่นแหละเนาะ ถุงหยอกถุงยางอิหยังปลิวมาเต็มๆ เลย โล่งเนาะ เฮาขนเครื่องออกแล้ว จั่งมาตอก มันจั่งแปน
แผ่นใหม่มา
เอาแผ่นใหม่เนาะบัดนี้ ใส่ทางใด ทางหน้าบ่ ทางหลัง
ทางที่ไปเรื่อยเด้อ
เออ
แค่หาแผ่นมาเนี่ย
ได้ ได้ มาคนเอาอีกวันนี้พี่น้อง แอ้มอีกเนาะ หาก็ได้แผ่นหนึ่ง
ฝากระจาดนี่ก็จะเป็นเอาไม้ยังเห็ด
แม่น มีแต่หมอนเนาะ
สิไม้ยังหากระเทียมไปก่อนจ้ะ
ลมแฮงๆ เนาะ ทางไอ้เก่งเพิ่นเอามาอีกแล้วแผ่นหนึ่งพี่น้องเนาะ ว้า ลมกะแฮงอีหลีเนาะ ตั้งกล้องไว้กะเที่ยวล่มอยู่พี่น้อง หาเนี่ยมาตั้งก่อน มาเต็งก่อนเนาะ หาก็ได้สองแผ่นแอ้มกะ
บ่ได้ปรุงมันดอก จับแต่แถวนี้แหละ
จับทางนี้บ่
แม่น เอาจับ
ต้องเย็บยับเข้ามาพี่น้อง เออ มันพุ่งเนาะ เรียกมันคาใหม่ตัวนี้ ตอกข้างนี้ไว้ก่อน ตอกไว้แล้วจั่งหาแนวมาแนบพี่น้อง เพราะว่าย้านมันลมแฮงเนาะ เฮาจับบ่ไหวพี่น้อง ลมมาบาดใดกะ อู้อู้มาบาดเดียว เด้ ฝานี่ก็บ่ได้ถ่อกันเลย ตัวยาวตัวสั้นเนาะ เพิ่นเฮ็ดหรือว่าตัวสั้นตัวยาวบ่ เฮาต้องแทกเอาบ่ หรือว่าแนวใดเนาะ แอ้มไว้ก่อน เพราะว่ามันขังลมพี่น้องยามกลางคืนกันเนาะลมแฮงกะดอ แบบเวลาลมมาอิหยังกะ หากะเฮ็ดแล้วยังบ่ทันได้แปลงอิหยังเลยก็เลยว่า หาโอกาสแปลงอยู่ <laughs> เฮ็ดเวียกอย่างอื่นก่อนว่ะ อันนี้ก็เลยว่าปะไว้ทีหลัง
เนี่ยฟ้ากระสัดผิวป่ะฮะ
เห็นกินนี่ปลิวไปเลย
เอาใส่ ยิงขึ้นยิงขึ้นเลย เอาไปเลย อย่าหาไม่แน่เอา เหลือมาก
ท่านจับอยู่ในก็ได้ป่ะ
ได้ได้ได้
ขังรวมเบิดนะมี4แผ่นพี่น้องเอ้ย
เอาไป
ขังตอกไว้แล้วจังว่าแป้งที่ล้างเพราะว่ามันลมแห้งเนาะ ก็เลยว่าเป็นตอกไว้ก่อน พอดีเบิดแล้ว คือสีผักเก่าๆพี่น้อง
มาใส่ เพื่อนใส่ยังกับเสียง
ฝนก็มาพี่น้องบัดนี้ก็พูดนะ ฝนก็ตกพร้อม
พระอาจารย์เนี่ยมัน
ทั้งตกทั้งลม
แนบสี่หลาย อ่ะพอมันอยู่สักวันที่จะหาไม้มาใส่ อันนี้เราจะหามใส่ต้น โอเค ไม่ใส่กำลังนี่ใส่กำลัง อยู่ก่อนปั๊บไปแล้ว
ปะก่อนเนาะ
หาทำไมแปะ
แอมไว้ก่อนพี่น้อง
แม่ก็เลยสุบทันละผลมาแล้วนี่
ฝนก็ตกบัดนี้เนาะทั้งฝนตกทั้งลมพี่น้องคือเข้ากันดีแท้ <laughs>
ตัวนี้ยังบ่ถึง
ตอกไว้แล้วจังสิหาไม้แนบทางหลังแล้วก็แปลงเอาใหม่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้บ่อยากเข้ากัน ตัวนี้ผัดสั้นกว่าหมู่เนาะขาอันนี้ก็เป็นจั่งใด สั้นกว่า หมู่เลย ทางนี้ก็ยังสิใส่อัน สังกะสีอยู่พี่น้องเนาะกันฝนเพิ่นสิเอิ้นว่ากันสาดหั้นแหละ ใส่สังกะสีเอายังบ่แล้วแต่ว่าเราไปเฮ็ดเวียกบ่อนอื่นแล้วก็เลยว่าปะก่อนช่วงหนึ่งก็บ่เห็นมีฝนแล้วก็บ่มีลมหั้นนะก็เลยว่ายังบ่ทันแปลงแล้ว มาบัดนี้ผัดตกอีกแล้ว สิใส่คือตัวนี้เลยแหละเนาะหาก็ใส่แผ่นเดียวพี่น้องเอ้ย ใส่แผ่นเดียวไว้ก่อน ລົມວອຍໆມາແລ້ວ.
ຫາຜ້າ
ເຫັນບໍ່ ຜ້າຢູ່ໃສ? ໄຄກວ່າເກົ່າແລ້ວບັດນີ້ພີ່ນ້ອງ ແອ້ມແລ້ວກະເປັນຮູບເປັນຊົງຂຶ້ນຢູ່.
ໃສ່ໄມ້ໃສ່ຫຍັງກ່ອນ
ແປງທາງນັ້ນກ່ອນເນາະ. ປາຕິໂຕ <laughs> ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວ. ສ່ຳຊິອຸ່ນບໍ່ຈັກບັດນີ້ເນາະ. ເພິ່ນເອົາໄມ້ແນບກ່ອນເນາະ. ຂ້າງນີ້ ທາງນີ້ເຮົາໃສ່ອັນສັງກະສີບັງໄວ້ ແລ້ວກໍຄືຊິກັນສາດຝົນໄດ້ຢູ່ດອກເນາະ. ທາງຂ້າງເຮົາກໍຊິເອົາໄມ້ແນບພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນແທກກ່ອນ ເອົາໄມ້ແນບເອົາ ພໍໄດ້ບັງຝົນບັງລົມໄປ. ມາໃຫ້ເບິ່ງມຸມໄກໆເນາະ ກະຕ໊ອບນ້ອຍ ກະທ່ອມນ້ອຍ. <laughs> ຝົນກະລິນໆໜ້ອຍໜຶ່ງ. ບາດນີ້ເພິ່ນກະຊິຕຽມໄມ້ແນບຝາກະຈາດພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຖ້າເຮົາບໍ່ແນບມັນກະຊິຟຸ້ງອອກເນາະ ມັນຊິຖືກຝົນຖືກຫຍັງກະມັນຫັກໄວ ມັນຜ່ອຍຫັ້ນນະ. ເອົາໄມ້ແຖວນີ້ແຫຼະ ເຮົາກະເຮັດແບບຟ້າວໆແດ່ພີ່ນ້ອງ ລົມແຮງໂພດ. ເພິ່ນຕອກໃສ່ແຕ່ລະຂ້າງ ແປງເອົາແຕ່ລະຂ້າງ ເພາະວ່າເຮົາຕອກໄວ້ຊື່ໆພີ່ນ້ອງ ອັນນັ້ນຍັງບໍ່ທັນແປງເດີເນາະ ຕົວດຸ້ງອອກນະ. ມາແປງກະຕ໊ອບ <laughs> ມາແປງກະຕູບນ້ອຍ. ໄດ້ບໍ່ ຊິຈັບນຳມື.
ຫາໄມ້ມາເຊື່ອງຕົວໃນບໍ່?
ໄດ້ຢູ່ເດ້.
ເປັນມາແນບເຕີມເທື່ອເນາະ.
ແມ່ນ.
มื้อแลงคือสิอุ่นพี่น้องเอ้ยบัดนี้ <laughs> ตอนแลงคือสิอุ่นกว่าเก่า เพราะว่า เฮาแอ้มเลยเนาะ ปกติก็แอ้มแต่ผ้ายางนั่นแหละ เย็นเย็นพี่น้องลมนะมือจนแข็งเนาะ เป็นอันนั้นเบิดเลย แห้งเบิดเลย
แนบตัวอื่นไปนำ
แม่น ไม้ส่องไฟเฮาเอาแนบเนาะข้างมันก็ เพิ่นเฮ็ดโดนเลยผ้านี่ก็เบิ่งคือสิโดนเติบแหละ เพราะว่ามันเป็นสีมันก็เก่าๆแล้วพี่น้อง
ไม้อ่อนเป็น
แม่นไม้มันก็อึดเลยได้ช่วงนี้บ่อยากมีเลยได้ไม้สังไพก็ เพราะว่ามันยามฝนพู้นแหละมันสิขึ้นมาเนาะไม้ก็เพิ่นรุดเพิ่นหยัง อันนี้เพิ่นเฮ็ดขายเฮาซื้อแต่เก่ายังแผ่นละ60 50พี่น้องเดี๋ยวนี้แพงๆเลยเด้ ถ้าแผ่นมันงามมันก็สิบ่มีมอด อันนี้มันมีแต่มอด ว่าเอาใส่
ต้องเอาไม้มาตอก
มันไม้สังไพเนี่ยเอาเนาะ อยู่สถานกับพากระจาดแหละพี่น้อง แต่ว่าดีดีเนาะตัวนั้นนะ จนกุ้มมาฮอดอันเดียวนี้แหละ เดี๋ยวนี้ก็ยังแบบยังดีอยู่ แผ่นกะเท่าๆกันกับตัวเฮาซื้อมา แต่เก่ากะทางอันเอื้อยบุญบ้านนาเพิ่นซื้อมาเนาะ ยังใช้แท้เดี๋ยวนี้ ถือว่าโดนอยู่เด้ ยาวโพดบ่ นี่เพิ่นเฮ็ดคันไดเหยียบขึ้นเทิง <laughs> คันไดน้อย กระตูบน้อย มันเซิงกับไม้อยู่ดอกเนาะ ยังไอ้ตัวนี้ ยังบ่ทันตอก ตอกไปเทื่อละอัน
เซิง เซิง บ่เห็นไม้ครับ
เซิงอยู่เด้ เบิ่งเฮาสิจับเบิ่ง
ต้นไม้ตัวไหน ไม้เส้นน้อย ไม้ก็ได้
เบิ่งดูได้บ่ ມາຂ້າງນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ແນບໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວ ເລີ່ມຄ່ຳແລ້ວ. <laughs> ເພິ່ນເລືອກໄມ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂຕໃດກໍບໍ່ງາມວ່າ ເລືອກໄມ້ ເລືອກໄປເລືອກມາເນາະ. ອ້າຍອັນນະເພິ່ນມາເບິ່ງສາຍໄຟບໍ່? ເຈົ້າຂອງດິນເພິ່ນຫັ້ນແຫຼະ ນີ້ ເພິ່ນເລາະເບິ່ງສາຍໄຟເພິ່ນ. ປ້າ ພີ່ນ້ອງ ແປງແລ້ວກໍງາມແລ້ວບັດນີ້ ເພື່ອຊິແນບໄດ້ແຕ່ລະອັນເນາະ. ລົມແຮງແຮງ ພາກັນດຶງເຂົ້າແລ້ວ ໂພດໂພວ່າລົມເນາະ. ແນບອັນໄມ້ສັງໄຟເອົາ ເພິ່ນແນບຜູ້ດຽວເພິ່ນໄດ້ວ່າພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍວ່າບໍ່ໄດ້ຊ່ອຍເພິ່ນວ່າ. ໂອ້ ເຫຼັກຕະປູບໍ່ນີ້? <laughs> ລືມເອົາຕາໜ່າງຂຶ້ນມາໃຫ້ຫວາ? ຕາໜ່າງຕົວໃດ? ນ້ອຍເຮົາສັ່ງຫວາ? ໂອ້ຍ ລົມເດ້ ໄປເລາະເບິ່ງອັນນັ້ນບໍ່?
ເຂົາມີບໍ່ເອົາຕາໜ່າງຂຶ້ນມາ?
ອໍ
ຖ້າເກີດຄືສວນເຫັນເລີຍ.
ໂດຍ
ເອົາໄປສາມຂໍ້.
ເອີ ເພິ່ນຍັງໄດ້ຕາໜ່າງອີກ.
ເອີ ດຽວມື້ອື່ນ ມື້ອື່ນ
ໂດຍ
ເອີ ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ. ໂອ້ ລືມ ເຮົາມາເຫັນ
ແມ່ນເລີຍ ກຳລັງເຮັດຮົ້ວທາງນັ້ນກະ ຂອງແມ່ເຖົ້າ.
ເອີ ໃສ່ອັນນີ້ຖືກແລ້ວ.
ແມ່ນ
ຖ້າບໍ່ໃສ່ງົວດຸດ
ງົວກັບປ້າມາທຸກມື້ເລີຍນະແຖວນີ້
ແບກງົວເດ້
ຫຼາຍແຮງ.
ເບິ່ງຕອນນີ້ຕົວຢ່າງເລະ.
ແມ່ນ ເພິ່ນໝົນເຂົ້າເລີຍເນາະ.
ຊ່ອຍບໍ່ໄດ້ເຮັດ.
ມີແຕ່ວ່າເຮັດໃສ່ແຕ່ອັນນ້ຳໝາກຈັບເອົາຈັ່ງແໜ້ນ.
ໂອ້ ຄັກແລ້ວ ຄັກແລ້ວ ໃຄແຕ່ເພິ່ນຢູ່ຈຸດເລື່ອງໂພນເນາະ.
ແມ່ນ ໂພນຢູ່ທາງໃນນີ້ກະ ສຽງລົມມາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ອູດໆເລີຍ. ໂອ້ ທາງຫຼັງພຸ້ນລະເນາະ ທາງປ່າພຸ້ນ ລົມແຮງ. <laughs> ກະຕູບຍັງບໍ່ທັນແລ້ວ ລົມຊິມາກ່ອນແຫຼະ. <laughs> ຮ່າ ເລີ່ມແລ້ວເດີ. ເພິ່ນມາເລາະເບິ່ງທີ່ດິນ. ຍາມແລງພີ່ນ້ອງເອີຍ ບັນຍາກາດດີແຮງອີ່ຫຼີເນາະ ລົມໜາວ ແອ້ມແລ້ວ ບາດນີ້ກໍຄັກແລ້ວເນາະ ແປງໄວ້ແຕ່ລະອັນພໍດີແລ້ວ. ເອົາຜາໄມ້ກະຈາດນີ້ແຫຼະ ພໍໄດ້ບັງລົມ ແລ້ວເອົາໄມ້ສັງໄພແນບເນາະ ເພື່ອຄວາມແໜ້ນໜາ ພໍໄດ້ມີບ່ອນບັງລົມ. ວ້າ อ้าว จั่งใดกะมีแต่ว่าสิขอจบคลิปแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าพบพ้อคลิปหน้า โดยมาถ่ายบรรยากาศอยู่ที่ดินใหม่พี่น้องเนาะ ก็พากันแอ้มกระตูบน้อย มื้อนี้ก็พอได้มีบ่อนซ่อนบังลม ลมแฮงแฮง อากาศเปลี่ยน อากาศหนาว เพราะว่าหน้าหนาวแล้วช่วงนี้ก็เดือน 1 เดือน 2 เนาะ ทางฝั่งลาวเฮากับพี่น้อง ลมหนาว ฝั่งไทยเพิ่นก็ว่าลม ลมอยู่ไสกันเนาะ เป็นตามฤดูกาล โดยจั่งใดก็คลิปนี้ขอลาไปแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพบพ้อคลิปหน้าเนาะ โดยจากคลิปนี้ลาไปก่อนเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี